เนี่ยอยู่นี่
เออเนี่ยก็เลี้ยวขวาลง ว่ามันจะคับแคบตรงช่วงเลี้ยวเนี่ยจำได้อยู่
ที่เราไปเนี่ยแล้วก็เลี้ยวลงเนี่ย
เออ เออจำไอ้บ้านบนดินเมื่อกี้ได้อยู่
อืมเคยมา
ครับคุ้น
ไม่ได้เลี้ยวซ้ายนี่นะ
อืมลงไม่ได้
ๆนี่ลงนี่เนี่ยลงนี่
นี่แหละจอดกันตรงไหนกัน
มันจะเล็กนิดเดียวแล้วก็จะเลี้ยวลงไปตรงเนี้ยถ้ามันอยู่ทางขวามั่งที่มันจองได้
รถมันต้องจอดใต้ถุน
คราวที่แล้วเราจอดเรา
อืม ไอ้ริมผาไงที่เราลงไปถ่ายนั่นไง เนี่ยมันต้องจอดรถใต้ถุน
นั่นไงหนึ่งมันเดินมาแล้วน่ะไอ้หนึ่งมันเดินมาแล้วน่ะ เราอยู่ห้องริมเนี่ยเองเนี่ยห้องนี้เลย
ห้องเดิม
เออ
ที่เดิมเลยเนี่ย
ก็ที่เดิมห้องเดิมอะ
น้องข้ามไป
ที่จริงอาจจะเอาฝั่งนี้มันเต็มเพราะฝั่งนี้มันจะมองเห็น
แต่ฝั่งนี้ตึกใหม่นะ
อืม
อืม
ฝั่งนี้ตึกใหม่
อืม
ถอยหลังขึ้นไปลงไปนู่น
ที่เรามาไม่เจอฝน
อืมก็นี่แหละที่เจออย่างหนักเลยอ่ะ ทั้งฝนทั้งหมอกอ่ะ
อ่ะไม่เคยมาตรงนี้เนาะ
อืม
เออ หิวหอบหม้อเข้าห้องกันฝนตก ลุง
ตามกินในห้องอีก
ลุงถึงตามเข้าไปกินในห้องอีกอร่อยอีกโอ้โห หนาวอุ้ยมันบอกขนของลูก
ระวังกระจก
อืมอืม
หนาว
ใช่ไหม
ระวังกระจก
ใช่ไหม
อ่ะไม่เท่าไหร่หรอกอ่ะอ่ะ
หลังได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ได้ซ้ายวะซ้ายผ่านซ้ายผ่าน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 
ตอนขึ้นนะอามนึกสภาพ
อ๋อ
แต่ท้ายเราจะติดหน่อยหนึ่งเปล่าเออไปดูก่อน
อืม มีอะไรแค่นี้
ได้ใช่ไหม
ได้โอเค เราจะเปิดได้ปะเดี๋ยวดูก่อน
ยังเปิดได้ปะ
เดี๋ยวดูก่อน
คนตอนนั้น
ได้ได้ได้เอง
สวัสดีครับทุกคน ผมล่านะครับ สวัสดีครับทุกคนผมล่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมผาภูทับเบิก เวลานี้ประมาณ 3:10 น.ตอนนี้อุณหภูมิ 25.7 เวลา 15:10 น.นะครับ 3:10 น.นะครับ ที่ริมผาภูทับเบิกครับ นี่มาครั้งที่2ของผมแล้วนะครับริมผาภูทับเบิก ลมเย็นๆครับช่วงนี้ เริ่มเย็นๆ
โอ้ยหมอกไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
หมอกเริ่มมาแล้วครับ
หมอกมาถึงนี่หมดแล้ว แป๊บเดียวเองอ่ะ
หมอกเริ่มมาแล้วเมื่อกี้แดด
ต้นหอมอาบน้ำแล้วสบายแล้ว
ร้อนมากตอนขาขึ้นมา
แป๊บเดียวเองอ่ะหมอกเพิ่งจะ3 โมงเองมาแล้วหมอก
3 โมงหมอกมา
ตอนนี้กินสองอย่างเลยทั้งสเต็กทั้ง
หมอกมาแล้วครับหมอก3 โมง หมอกมาแล้ว25 องศา อากาศก็กำลังดีครับ ตรงที่ลานกลางเต็นท์คนก็เยอะอยู่ครับ ลานกลางเต็นท์ เต็มเลยครับ เมื่อกี้25 องศาครับ ตอนนี้24 องศาแล้วครับตอนนี้ เห็นไหม24 องศาแล้วครับนี่ เวลา 15:12 น.หมอกเริ่มมาแล้วครับหมอก ไหลมาเป็นลูกๆแล้วครับ ว้าวหมอก ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยหมอกมาแล้ว นี่ก็จะพาชมรอบๆริมผานะครับ ริมผาภูทับเบิกครับหมอก หมอกเยอะมากเลย ตอนเมื่อกี้ผมขึ้นมาแดดจ้าเลยครับทุกคน หูหมอกมองไม่เห็นละ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย นี่พี่ๆเขาก็กางเต็นท์อยู่นะครับเต็นท์เต็มเลยนี้ หมอกฟุ้งเลยครับ หมอกฟุ้งเลย นี่หมอกฟุ้งเลย แรกก็ลุ้นว่า ฝนจะตกไหมคืนนี้จะได้เห็นหมอกไหมโอ้แต่โชคดี หมอกมาตอนเย็น เซอร์ไพรส์อ่ะ ทุกคน จะเดิน ดู รอบๆก่อนนะ ตอนนี้ตอนมัน3 โมง 3 โมง 20 นาทีละ20 นาทีแล้วครับ วันนี้ก็ ประทับใจ และขึ้นมาแดดร้อนมาก นี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับผม อากาศเย็นอะ เห็นทางข้างล่างไหม หมอกข้างนั้นเลยนะครับมองด้วยตาเปล่านั่นเลยดูกล้อง จะเหมือนตาที่ผมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูครับทุกคน ดูข้างล่างนะครับหมอก อ้าวเมื่อกี้ ครับทุกคน ฝั่งนี้เปิดแล้วครับเมื่อกี้มืดตึ๊บมืดหมอก ฝั่งนี้เปิดแล้วครับ บรรยากาศรอบๆของริมผางามนะครับริมผางาม ภูทับเบิก ริมผาภูทับเบิก นี้ ทำกับข้าวเย็นกินกันครับ มีสเต็ก เราทำสเต็กกินกัน
หนึ่งส่งจานมาหลายๆใบ
ปิดประตูครับ
เมื่อกี้หมอกมาเต็มเลยนะ
สเต็กทำมาจากบ้านหมักเนื้อมาจากบ้าน นี่มีสเต็กด้วยนะครับ มีสเต็กมีทั้งสลัด
นี่ลูกชิ้นลูกชิ้น
พร้อมทุกอย่าง
นี่เป็นฟราย
อันนี้ไฟแล้วก็มีนะครับ และมีชาบูด้วยนะวันนี้ มีสเต็ก
กินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเอารอบดึกก่อน
อร่อยไหม แซ่บ
ไม่รู้หมดจานแล้ว
กินไปงั้นเหรอ เอ็งบอกกินไปงั้นอ่ะ
เอาไอ้นี่ปะ
น่ากินน่ะ
ราดไปเลยราดไปเลย
ของใครของพี่ป่ะ
เออ
เออใจ
ไม่เกี่ยวอ่ะกินแค่อิ่มอร่อย
อ้วนน้ำราดอ่ะ
ก็ไม่ให้กินน้ำเยอะไง
แต่มันก็ไม่แซ่บอีกก็น่ารักเนาะ โอ้ย
สอยอะไรเนาะ เอาอาบน้ำเลยเหรอ
เปลี่ยนกางเกงเฉยๆเปลี่ยนมาเลย
เองเอาราดน้ำให้เรา ถ้าไม่พอก็เติม
สเต็กนะครับ
นั่นแหละ ยืนกินเลยบุฟเฟ่ต์ พี่หลีนะ
พี่เล็ก
นี่เด็กๆกำลังวุ่นกินข้าวกันอยู่เลย บรรยากาศเปลี่ยนแปลงครับ
อาหารเสร็จแล้ว
เมื่อกี้อากาศเย็นเย็น หมอกมาทีเดียวอันนี้หมอกหายละ อุณหภูมิ 24.8
นี่ไหมหนึ่ง อะไรวะ
เวลา 16:28 นาที
มันเหนียวไหมที่กินอ่ะป้าเหนียวไหม
ไม่เหนียวหรอกกินได้
ได้ใช่ไหม
ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ที่ริมผา ภูทับเบิก
กุ้งไหมลูกปลา
ประมาณ3 โมงโอ้หมอกฟุ้งเลยอันนี้หมอกก็ หาย
รู้สึกว่าใส่น้ำสลัดเยอะแล้วมันยังไม่พอเลยวะ
กำลังรับประทานอาหารเย็นกันครับรับประทานกับข้าว รับประทานอาหารตอนเย็นกัน
เอามะเขือเทศไหมลูก
ไม่ได้รีบกินนี่
เดี๋ยวจะเดินเล่นรอบๆนะครับว่า บรรยากาศ ภูทับเบิกยามเย็นเป็นยังไง ทางเข้าครับ มันเป็นเนิน ครับป้าย ริมผาภูทับเบิก
โอ้เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกเนี่ย
เรา
ตายพอดี
เดินเล่น เล่นไปก่อน
<laughs> ตอนลงก็ได้ตอนขึ้นนะดิ
เดินเล่นไปก่อนนะ
อืม มี ชื่อ
ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ ขาลงอันตราย ขาขึ้น
ขาขึ้น
นี่เราไปเดิน เล่นตอนเย็นๆ ที่ภูทับเบิกนะครับ ข้างๆหอพัก เดินเล่นไปก่อนนะครับเย็นๆมีร้านค้าด้วยนะ ร้านค้าก็มี เดินเดินเดินไปก่อน ไปเดินมา เดินไม่ไหวนะครับทุกคน เหนื่อยอะ สองข้างไปสองข้างทางก็เป็น ที่พักหมดเลยครับผม นึกว่าจะไม่เย็นซะละมาถึงอากาศเย็นมาก ก็ตรงนี้ก็ประทับใจอยู่นะ ที่ภูทับเบิกวันนี้ เดินในนิดเดียวเอง เพราะว่าสองข้างทางก็ เป็นบ้านพักหอพักหมดเลยครับ นี่บรรยากาศ ประมาณ 5:30 นะครับ ของภูทับเบิกบ้านริมผาภูทับเบิกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็หมอกมา แต่นี่เย็นนะครับเย็นละ
ไอ้ดีแล้วมันสอบได้อะ สอบได้ที่ไหน สอบมอะไรม หกเหรอ
นู่นครับเห็นทางข้างล่าง ที่เราขึ้นมากันครับ
อ๋อเหมือนกับ เหมือนกับเอพอร์ตเอ portfolio อะไรเหรอ เหมือนกับเก็บ port เก็บผลงาน
ถ่ายข้างหลัง
ทางที่เราขึ้นมาครับตอนช่วงบ่ายๆ
เออโอ้ยเนี่ย เออมอเดียวไอ้นี่มสี่
<laughs> ต้นหอม เอายัง
อ่า
หมอกฟุ้งๆนะครับ
อ่าโอเคโอเค
อุ้ยอันนี้มันอยู่ตรงคอ
ไม่ตกไม่ตก
ประมาณ 5:30 ครับ
ไม่เอา เอาแค่
ไม่ตกแต่
เวลา
ตรงเนี้ยเนี่ย
หมอกำลังมา
5:30 นี่เริ่มมาแล้วหมอก
อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม
เด็กๆก็
ป้าเอขยับ
เซลฟี่กับป้า
โอ้ยต้นหอมปู่บอกไม่ได้ฝากตังมา
อุ้ยไปหลับตาเอาใหม่ สวย
<laughs>
วันนี้เวลาประมาณ ทุ่ม 10 นาทีณภูทับเบิกริมผา หมอกลงมากครับผม ข้างล่างเป็นเต็นท์นอนนะครับ ทุ่มกว่าเองอะ แค่ทุ่มกว่ามองไม่เห็นนะครับหมอกลงจัด ลม นอนในเต็นท์ นี่บรรยากาศตอน1 ทุ่มนะ หมอกลง เยอะมาก แต่สวยครับช่วงนี้สวยมาก มองไม่เห็นอะไรหรอกแต่สวยเย็นอะอากาศเย็นมาก นี่ตอนเช้านะ ฝนตก เมื่อกี้สว่างนี่ฝนตก หมอกหายครับแต่มันไม่เป็นฝนนะ ทั้งหมอกทั้งฝนรวมกันอะ แต่อุณหภูมิก็ 19 องศานะทุกคน เวลา 6:58 นะครับทุกคน นี่เห็นกว่า 19 องศานะครับ เวลาในกา 6:58 นาทีนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ ตุลาคม แรกนึกว่าฝนไม่ตก เอาไปมาฝนตกเฉยเลยตอนเช้า ตอนนี้เวลา 8:20 ณ เวลาตอนนี้ เต็นท์ข้างล่างเริ่มเก็บแล้วทุกคน บรรยากาศช่วงเวลา 8:20
ทีนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่าย
ใช่ ไปพูดไปด้วย
ตอนนี้กำลังจะไป ตรงข้างล่างใช่ปะ
กลับกันแล้ววะ ไปไหนต่อ ไป แล้วกลับเลย แล้วกลับเลยเหรอ เมื่อวานไปฝั่งนู้นร้อน
นี่นะ ตอนนี้อยู่บนเขา <laughs> อยู่บนเขาโคตรสวย
ดูบรรยากาศทุกคนหมอกเหมือนเดิม
บรรยากาศ อากาศ
8:30เหมือน ตอน6 โมงเช้าเหมือนเดิม แต่ฟ้าเริ่มเปิดละฝั่ง มันเปิดแล้วก็ปิดครับหมอก เปิดเปิดปิดปิด
แต่ตรงนู้นอาจจะมองไม่เห็นหมอกนะแต่มองตาเปล่า เห็น ลมหนาว
เต็นท์เขาคิดยังไงครับเต็นท์เนี่ย ที่เต็นท์กลางคิดยังไง
ค่ากลางอะ100 100
ต่อคนหรือต่อเต็นท์
ใช่
ต่อเต็นท์
ต่อเต็นท์
อ๋อคนกี่คนก็แล้วแต่
ต่อคน
ต้องต่ออ๋อคนมากี่คนก็คิดหัวละร้อยใช่ไหม หัว คนละร้อย อ๋อ ถ้ามา5 คนก็500เชือกหลุดเชือกหลุดเนี่ย มันเลอะไหมเฮีย อ๋อ
กันน้ำอยู่ครับสีเหลืองเนี่ยนะ
จะน้ำเข้าไหมกลางคืนเนี่ย
ถ้ามากๆก็ไม่ค่อยรอดแล้วแต่อันนี้ก็พอได้ไม่เข้า
อ๋อถ้าตกจักๆก็เข้าใช่ไหม
ถ้าตกน้ำไหลแล้วก็เข้าไม่รอดแล้ว
อ๋อโครงสร้างเหมือนโครงกาไฟเหมือนคันเบ็ดใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนกันเลย
อ๋อ
ข้างล่างคือตรงนี้สีขาว
จุดกลางเต็นท์ก็คนละร้อย อ๋อเป็นมาลานเหรออ๋อ เป็นบางร้านนี่ ที่ริมผานี่ริมผาภูทับเบิกเลยคนละ100สวยมันนี่ทำไม ออกมาแล้ววะ มาเสร็จไหมบางวัน
ใช่ใช่ที่เราขึ้นมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่นู่นน่ะตีนเนินเลย ขึ้นมาแล้วมันโค้ง
มันทาง
แล้วโค้งมากว่าจะมาถึงเนี่ย
อืม
มันไม่ตัดมาอย่างนี้เนี่ย
ขึ้นมาครับ คงจะดันหน้าดู
เขาไม่ทำทางดี
ทาง เรามาเมื่อวาน เห็นรถคันติ๊กเล็กนู่นน่ะ หอม
มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
นี้ ชาวนักเต็นท์กำลังเก็บเต็นท์กันนะครับ
เอาชามมาล้าง
กำลังเก็บเต็นท์ แต่ฝนตกตอนเช้าเลยเปียกกันนิดนึง เดี๋ยวเก็บเต็นท์กันละเดี๋ยวจะไปข้างนอกกันละมั้ง ให้ไปที่อื่น เดินดูห้องน้ำ โอ้โห ดูเชฟล้างจาน
ไม่ล้างก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องกินอีกไง
เชฟล้างจาน
มีอีกก็ไม่รู้
นี่เรามาถ่ายที่ไร่ริมผานะครับ มันติดกับ ริมผาภูทับเบิก รีวิวข้างล่าง ไร่ริมผาในคนรีวิวเยอะนะ กับริมผาภูทับเบิก
แล้วก็เอาขาเสียบ
ลานกางเต็นท์
เอาใหม่เป็นวิดีโอ
นี่ข้างล่างผมนะครับ
เก็บกระเป๋าข้างนึง
ข้างล่างก็จะประมาณนี้ ครับข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ วิวสวยเหมือนกันนะครับ หมอกเลยครับ หมอก อากาศแบบแปรปรวนมากครับแถวเนี้ยครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหมอกครึ้ม เดี๋ยวโป่ง ประมาณนี้นะครับ อากาศ นี่เช้าวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ ตุลาคม นี่นะครับ ข้างหลัง นี่บรรยากาศนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องล่าว่างกดเที่ยวด้วยนะครับ เช้านี้สวัสดีครับ